สวัสดีแฟนคลับทุกคนนะครับ วันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นสถานการณ์ที่เราถูกล็อกดาวน์เพื่อควบคุมการติดเชื้อนะครับ คือ ทีมแพทย์ในโรงพยาบาลรวมทั้งโรงพยาบาลที่ผมทำงานเนี่ยมัน ถึงสถานการณ์ที่หนักมาก แต่เราก็อยากจะช่วยทุกคนนะครับ เพียงแต่ว่าณตอนนี้เนี่ยคนที่ติดเชื้อเนี่ยมากกว่าคนที่ออกจากโรงพยาบาล หรือว่าศูนย์ hospital หรือโรงพยาบาลสนามนะครับ ดังนั้นเนี่ยในกรณีที่คุณมีอาการติดเชื้อเนี่ยขออนุญาตให้ฟังคลิปนี้ต่อไปนี้นะครับ ว่าต้องทำอย่างไรเวลาอยู่ที่บ้านนะครับ คือหลังจากที่คุณได้มีการสวอปตัวเองนะครับ ก็คือมีการตรวจที่จมูกนะครับ ทางอย.และก็อีกหลาย ๆ ที่เนี่ยกำลังพัฒนาชุดตรวจที่จะทำให้คุณสามารถที่จะตรวจที่บ้านได้ว่าคุณเป็นผลบวกหรือเป็นลบ เพื่อหลีกเลี่ยงการเดินทางหรือการใช้เวลาในการเดินทางมาโรงพยาบาลนะครับ แล้วก็ทำให้คุณได้รับการตรวจที่เร็วขึ้น ณ ปัจจุบันก็คือว่าพยายามที่จะดูแลตัวเองให้ได้มากที่สุด แล้วปกป้องตัวเอง ถ้ามีวัคซีนก็รีบฉีดวัคซีน อย่าเลือกวัคซีนนะครับ ณ ตอนนี้มาถึงจุดที่เรียกว่าเราต้องรักษาตัวเองรักษาชีพเข้าไว้นะครับ เนื่องจากเราไม่มีเตียงรองรับพวกคุณนะครับ ทั้งที่เราอยากจะรับจริงๆก็ตามนะครับ ดังนั้นในกรณีที่คุณได้มีการทดสอบตรวจจมูก แล้วก็เอาไปเพาะเชื้อ ที่เราเรียกว่า PCR เรียบร้อยแล้วเนี่ยครับ คือขั้นตอนต่อมาก็คือว่า แพทย์เจ้าของไข้ครับจะโทรแจ้งคุณในวันถัดไปนะ ส่วนใหญ่ผลก็จะพยายามจะออกในตั้งแต่ตอนเย็นๆค่ำๆแล้วก็วันรุ่งขึ้นคุณก็จะมาโรงพยาบาล ตามหลักของความปลอดภัยมันจะมีอยู่ไม่กี่ข้อครับ คือโควิดเนี่ย คนส่วนใหญ่นะครับที่แข็งแรงจะไม่ได้มีอาการ ดังนั้นคำว่าไม่มีอาการก็คือว่าคุณจะเหมือนอาการปกติ เดินแล้วไม่เหนื่อย สัญญาณชีพต่างๆ อยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับ แต่ในเบื้องต้นก็คือว่าอาการบางอย่างที่เราไม่สามารถจะสังเกตได้ทางด้านร่างกายนะครับ ปัจจุบันเราไม่แนะนำให้แพทย์เนี่ยใช้อุปกรณ์หูฟังฟังที่ปอดคนไข้แล้ว เนื่องจากมีโอกาสเสี่ยงต่อการติดเชื้อ แล้วพบว่าประสิทธิภาพในการฟังสู้การเอ็กซเรย์ไม่ได้ ดังนั้นคนไข้ที่ได้รับผลเป็นบวกครับ ปัจจุบันมาตรฐานของประเทศไทยคือการตรวจเช็ดเอ็กซเรย์คือเอ็กซเรย์ปอดทุกรายนะครับมาถึงที่โรงพยาบาล หลังจากเอ็กซเรย์ปอดไปแล้วก็จะมีการวัดออกซิเจน ที่เรียกว่า pulse oximeter นะครับ คือเป็นเครื่องมือที่วัดออกซิเจนจากรังสีหรือแสงที่เขาใช้ในการวัดที่ปลายนิ้วนะครับ ซึ่งเครื่องมือเหล่านี้นะครับในปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่าคนที่จำเป็นจะต้องใช้คือคนที่ติดโควิดแล้วเท่านั้นนะครับดังนั้นถ้าใครมีเครื่องมือเหล่านี้เนี่ยผมเสนอแนะว่าให้ไปบริจาคในโรงพยาบาลที่เกี่ยวข้องเลย ไม่จำเป็นต้องผ่านมาทางผมเพียงที่เดียวนะครับ ทีนี้เครื่องมือเหล่านี้ครับไปตรวจที่โรงพยาบาลก็มีการตรวจค่าปกติของคนโดยทั่วไปก็จะเกินอยู่ที่ประมาณสัก 95 จนถึง 100 หรือ 99 นะครับ แต่อย่าลืมนะครับว่าเครื่องมือนี้ต้องติดแล้วก็หนีบไว้ที่เล็บอย่างถูกต้องถ้าติดไม่ตรงใส่นิ้วไม่ตรง เครื่องก็จะมีความคลาดเคลื่อน ส่วนในกรณีของเครื่องมือถือหรือนาฬิกาสมาร์ทวอชเนี่ยครับก็คงจะต้องดูเป็นอันๆไปว่าอันนั้นได้มาตรฐานหรือเปล่า แต่โดยค่ากลางปกติของสปสช.ที่กำหนดไว้ แล้วก็มาตรฐานที่เราใช้อะครับเครื่องวัด oximeter ตัวนี้นะครับ pulse oximeter ตัวนี้โดยค่าเฉลี่ยที่น่าจะเชื่อถือได้เนี่ยน่าจะอยู่ที่ราวๆสัก 400 จนถึง 6 หรือ 800 บาทนะครับเพราะฉะนั้นก็ตอบตรงๆไม่ได้ว่าเครื่องไหนเป็นเครื่องที่ดีหรือเครื่องไหนเป็นเครื่องที่ไม่ดีนะครับแต่ในเบื้องต้นถ้าคุณเป็นนะครับมาโรงพยาบาลจะได้รับการเอ็กซเรย์ได้รับการตรวจออกซิเจนวัดสัญญาณชีพความดันโลหิตอุปกรณ์ทุกอย่างนะครับอย่างไรก็ตามขอให้รับประทานยาตามปกติเพราะการติดเชื้อไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อการรักษาในโรคปกติของคุณนะครับหลังจากนั้นมาถึงโรงพยาบาลนะครับเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยเรามีกระบวนการอยู่ 3-4 ส่วนในกรณีของคนไข้ที่ไม่มีอาการเลยก็คือว่าออกซิเจนเนี่ยเราวัดปริมาณออกซิเจนปลายนิ้วตามมาตรฐานนะครับและก็ไม่มีอาการนะครับแล้วก็ยินยอมที่จะอยู่ที่บ้านนะครับการยินยอมอยู่ที่บ้านต้องเป็นอย่างนี้นะครับคือด้วยสถานการณ์ที่ค่อนข้างหนักนะครับดังนั้นตอนนี้เราเริ่มมีกระบวนการซึ่งผมคิดว่าถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และขอความช่วยเหลือนะครับผมได้ถามข้อมูลไปใน YouTube นะครับว่าถ้าวันนี้เนี่ยคุณติดเชื้อไปแล้วเนี่ยคุณอยากจะได้อะไรมากที่สุดนะครับคำตอบณตอนนี้ในประชากรประมาณ 7,000 คนก็คืออยากจะได้ยา รองลงมาก็เป็นเรื่องของหน่วยงานที่จะโทรปรึกษาสุขภาพได้ 24 ชั่วโมงนะครับตอนนี้มี body หลายๆ body ที่จะช่วยในการเป็น on call center ซึ่งเรากำลังพยายามทำแข่งกับเวลาอยู่นะครับหลายๆคนถ้าติดต่ออย่างของเรื่องของLine แอดของ I Will Survive เนี่ยนะครับตามลิงก์เนี่ยครับ I Will Survive ก็จะเป็น volunteer ของแพทย์และพยาบาลที่จะมาช่วยต่ออาจจะต้อง ค่อยๆดำเนินการต่อไปนะครับก็ขีดความสามารถจะพยายามช่วยทุกคนอย่างเต็มที่สุดความสามารถในส่วนของโรงพยาบาลผมนะครับตอนนี้เนี่ยเรามีการสร้างทีมซึ่งผมทำหน้าที่เป็น คนดูแลในเรื่องของการทำ Home Isolation แต่ว่าก็ยังจะรับคนไข้ได้ไม่มาก ความหมายของ Home Isolation ก็คือว่าคนไข้ที่ได้รับผลบวกแล้วต้องกลับไปอยู่ที่บ้านนะครับเราจะส่งทีมแพทย์โทรติดตามคุณทุกๆวันวันละ 2-3 ครั้งแล้วก็มีฮอตไลน์ให้คุณสามารถโทรติดตามหรือว่าสอบถามอาการต่างๆที่คุณไม่สบายเนื้อสบายตัวได้นะครับเพราะฉะนั้นณตอนนี้เนี่ยหลังจากที่คุณเป็นผลบวกครับเราจะจัดยาให้เรียบร้อยเป็นยาสามัญประจำบ้านตามอาการของคุณหรือแม้กระทั่งยาที่ต้องใช้ในเรื่องของโรคติดเชื้อเนี่ยคุณหมอโรคติดเชื้อบอกไว้แล้วว่าในสถานการณ์แบบนี้เนี่ยเราทำเป็น best case scenario best practice คือดีที่สุดเหมือนที่เราเคยทำว่าคุณเป็นบวกถึงไม่มีอาการก็ต้องนอนโรงพยาบาลไปเหมือนเมื่อปีที่แล้วเนี่ยณปัจจุบันสถานการณ์แบบนี้ทำไม่ได้แล้วนะครับเราช่วยกันนะครับสิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือว่าพอคุณเป็นบวกปุ๊บนะครับก็เราจะเตรียมหยุกยาของคุณให้เรียบร้อยตอนนี้กำลังคุยกับบริษัทขนส่งต่างๆในเรื่องของอาหารฟู้ดเชนต่างๆถ้าใครมีคำแนะนำหรือมี contact สามารถติดต่อผมโดยตรงหลังไมค์ได้เลยนะครับหรือโรงพยาบาลที่เกี่ยวข้องใกล้หน่วยบริการของคุณนะครับว่าตอนนี้เนี่ยเราก็จะช่วยในอีกส่วนเรื่องของการส่งอาหารถึงที่บ้านคนป่วยเพื่อให้เขาหลีกเลี่ยงในการเดินทางออกมานอกบ้านเพื่อแพร่เชื้อหรือว่ารับเชื้อ ใหม่เข้าไปในตัวเขานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยณตอนนี้สิ่งที่เราทำก็คือว่าหลังจากคุณกลับไปอยู่ที่บ้านแล้วเนี่ยแน่นอนคุณอาจจะไม่อยากให้ใครไปเยี่ยมที่บ้านแต่ว่าเราเนี่ยจะทำหน้าที่ในการส่งอาหารไปให้คุณที่บ้านเพียงแต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันค่อนข้างปัจจุบันทันด่วนต้องขอความกรุณาเห็นใจนะครับเราพยายามจะทำหน้าที่นี้ให้ได้ดีที่สุดก็คือว่าจะพยายามติดต่อคุณคุณต้องมอบเบอร์ติดต่อและที่อยู่ที่บ้านที่สามารถจะไปถึงได้นะหลายๆครั้งเราทำการส่งอาหารก็รู้อยู่แล้วว่าบางทีปักหมุด location ของบ้านคุณเนี่ยแต่คนส่งไปไม่ถึงเพราะว่า บ้านของคุณซับซ้อนเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นในกรณีที่ต่อจากนี้เนี่ยจะมีความยุ่งยากเวลาคุณเป็นผลบวกแล้วต้องไปอยู่ที่บ้านนิดหน่อยก็คือว่าต้องให้ข้อมูลโดยละเอียดทางเข้าบ้านที่อยู่ที่ติดต่อรวมทั้งอาหารที่คุณทานได้ทานไม่ได้เราขออนุญาตไม่จัดอาหารแบบร้านหรูนะครับหมายความว่าจะสามารถเลือกได้ในแต่ละมื้อขออนุญาตเป็นลักษณะที่เป็นเมนูเซตที่ เซต A 14 วันแล้วก็ไปอยู่ที่บ้านนะครับอาจจะไม่ได้สามารถมีให้เลือกมากนักแต่เป็นสิ่งที่โรงพยาบาลของผมและก็หลายๆแห่งกำลังพยายามที่จะทำให้ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นจิ๊กซอว์ที่ทำให้คุณภาพชีวิตตอนอยู่ที่บ้านดีที่สุดนะครับเราจะโทรตามหาคุณโดยพยาบาลและฮอตไลน์นะครับของคุณหมอที่จะเข้ามาช่วยเป็น volunteer ตรงนี้ครับทำให้คุณได้รับความอุ่นใจในระดับหนึ่งว่าอยู่ที่บ้านคุณจะไม่มีอาการอะไรนะครับสำหรับเกณฑ์ที่อยู่ที่บ้านนะครับณตอนนี้เนี่ยก็คือว่าเคสมันเต็มโรงพยาบาลไปหมดดังนั้นเกณฑ์ส่วนใหญ่ที่อยู่ที่บ้านคือหลักการง่ายๆคือว่าออกซิเจนที่ปลายนิ้วจะต้องมากกว่า 96 นะครับถ้าตรวจถูกต้องจะต้องไม่มีอาการหรือมีอาการน้อยนะครับและดีที่สุดจะต้องมีคนดูแลถ้าเป็นเด็กนะครับเมื่อวานผมรับเคสเด็กอายุประมาณขวบหนึ่ง2 ขวบ3 ขวบอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นในกรณีแบบนี้ครับ มันจะเกิดมากขึ้นในประเทศไทยในเวลาไม่กี่วันถัดจากนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็จะต้องช่วยกันดูแลครับดังนั้นในกรณีของคนที่จะกลับไปอยู่ที่บ้านส่วนใหญ่ criteria ตอนนี้ก็คือว่าจะต้องไม่อ้วนมากแล้วก็ต้องไม่ได้มีโรครุนแรงอย่างในกราฟนี้ก็สไลด์นี้ก็จะเป็นเรื่องไม่ได้มีโรคปอดโรคไตโรคหัวใจย้ำนะครับว่าไม่ได้มีในจุดที่ควบคุมไม่ได้คือถ้ายังไงคุณควบคุมไม่ได้เนี่ยเรารับกลับมาในโรงพยาบาลอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าจะรับตรงอยู่ตึกไหนอยู่โรงพยาบาลสนามหรืออยู่ตรงไหนอันนี้ก็ไปว่ากันตามสถานการณ์ไปนะครับแต่ว่า เกณฑ์ในการอยู่บ้านเนี่ยผมเชื่อว่าณปัจจุบันไม่สามารถจะทำตึงเกินไปแน่นอนนะครับถ้าตึงเกินไปเนี่ยก็คุณก็อาจจะไม่มีเตียงเข้ามาสู่โรงพยาบาลนะครับเราพยายามหมุนเตียงให้เกิดความรวดเร็วดังนั้นในกรณีนี้ครับคนที่เริ่มมีอาการน้อยแต่ยังไม่หายดีโรงพยาบาลก็จะเริ่มทำการ step down คุณไปอยู่ที่บ้านดังนั้นขอให้ทุกคนเนี่ยเตรียมเนื้อเตรียมตัวในประเด็นเหล่านี้ไว้แล้วก็สำคัญก็คือว่าโควิดไม่ใช่เรื่องส่วนบุคคลอีกต่อไปแล้วนะครับเป็นเรื่องที่สังคมต้องช่วยกันดังนั้นการที่หลบๆซ่อนๆหรือปิดบังว่าคุณเป็นโควิดเพื่อกลัวว่าคนข้างบ้านจะรังเกียจผมคิดว่าถึงณจุดนี้นะครับเราต้องให้ความช่วยเหลือซึ่งกันและกันแล้วก็อย่ารังเกียจคนที่ติดโควิดเพราะเขาก็เป็นผู้ได้รับผลกระทบจากการติดเชื้อโควิดจากไม่ว่าจะด้วยสาเหตุอะไรก็ตามหรือวัคซีนฉีดไม่ครบอะไรก็ตามแต่ณวันนี้เราต้องคนไทยต้องรักกันต้องช่วยกันนะครับ ในกรณีของการอยู่บ้านครับหากว่าคุณจะต้องอยู่บ้านไม่ได้น่ากลัวครับสิ่งที่สำคัญก็คือว่าการรักษาระยะห่างของคนกับคนในบ้านยังเป็นสิ่งจำเป็นโดยถือว่าคนทุกคนเสมือนว่าติดโควิดไปแล้วดังนั้นคุณต้องใส่หน้ากากและรักษาระยะห่างระหว่างคนในบ้านนะครับข้อแรกนะครับ2ก็คือว่าหลีกเลี่ยงการออกจากสถานที่พักโดยเฉพาะตอนนี้เคอร์ฟิวแล้วถ้าเราสามารถจะช่วยทำการส่งอาหารของคุณเนี่ยอาจจะมีเรื่องของ lead time ที่สมมติคุณมาโรงพยาบาลเรายังรับปากไม่ได้ว่าจะสามารถส่งอาหารให้คุณในวันรุ่งขึ้นหรือเปล่านะครับก็ขอความเห็นใจในประเด็นนี้แต่เราจะรีบทำนะครับส่วนในเรื่องของภาชนะต่างๆก็ต้องแยกกับคนในครอบครัวอื่นๆนะครับแล้วก็ทำความสะอาดรักษาระยะห่างนะครับส่วนในกรณีเข้าห้องน้ำขอให้ญาติเข้าห้องน้ำ แยกถ้าแยกไม่ได้ขอให้เข้าและทำความสะอาดห้องน้ำให้ดีนะครับแล้วก็แยกขยะแยกอาหารต่างๆนะครับณปัจจุบันเนี่ยเท่าที่เราติดตามคือคนไม่มีอาการเยอะมากนะครับหลังจากนี้เนี่ยในอนาคตครับก็คือว่าเรากำลังคุยกันเรื่องว่าหากคุณที่กักตัวอยู่ที่บ้านแล้ว14วันเนี่ยเรากำลังคุยในเรื่องของกระบวนการว่าเราจะรับคุณกลับเข้ามาตรวจ ภูมิต้านทานได้หรือไม่น้ำยาจะมีเพียงพอหรือไม่อันนี้ก็คงจะต้องรอติดตามหมอณัฐโภชนาการเป็นระยะนะครับณตอนนี้ผมจะแปะลิงก์หรือข้อมูลต่างๆที่ช่วยในการดูแลตัวเองไว้ใต้คลิปนะครับต้องอยู่ใน YouTube หรือใน Facebook ลองไปดูติดตามและใครมีคำถามอยากได้อะไรหรือมีคำแนะนำดีๆนะครับขออนุญาตฝากไว้ใต้คลิปนะครับช่วงนี้ผมอาจจะไม่ได้สามารถตอบคำถามคุณได้ปัจจุบันทันด่วนเพราะว่าต้องทำภารกิจด่วนนี้ให้กับโรงพยาบาลด้วยแล้วคุณหมอทุกคนก็คงจะหนักมากๆนะครับก็อยากจะให้ส่งกำลังใจนะครับแล้วก็อยากให้ทุกคนได้ดูแลตัวเองอย่างดีที่สุดขอให้ทุกคนโชคดีนะครับสวัสดีครับ